สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอ่อเป็นวันแรกของการออก road trip ของตาลค่ะ แต่ด้วยความที่เราออกจากบ้านกันตอนช่วงเย็นๆเนาะก็เลยไม่สามารถไปได้ไกลค่ะ ก็มาแวะพักกันที่ Nyköping นะคะ ก็จะบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่ว่าเป็นเมืองที่บรรยากาศจะค่อนข้างแบบเก่าๆนิดนึงนะคะเออคือในเมืองก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตัวเมืองนะคะ มาฝากค่ะ อันนี้นะคะตรงบริเวณเซ็นทรัลนะคะ ก็จะแบบไม่ใหญ่มาก ก็จะมีเป็นพวกร้านค้าอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในเวิร์กเดียวกัน มีร้านอาหารอะไรต่างๆ ตัวตึกหรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆ ก็จะแบบค่อนข้างบรรยากาศเก่าๆนะคะ ตอนมาถึงที่เมืองนะคะ เกือบๆห้าโมงกว่าๆแล้วแหละ อืม ตอนนี้มาถึงก็ร้านค้าอะไรต่างๆ ก็ปิดเกือบหมดแล้วนะคะ จะเงียบๆหน่อย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเดินมาเจอ spot ที่เป็นแบบว่าสวยงามของตัวเมืองแล้วนะคะ เหมือนเป็นสวนที่อยู่ติดกับ น่าจะเป็นไม่แน่ใจเป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นลำธารหรือเป็น canal เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะ search ข้อมูลและ insert location ให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่นี้คือตันแบบสุ่มเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินมาจนเจอนะคะ น้ำแรงมากเลย ตรงนู้นนะคะที่เห็นเป็นเอ่อสีครีมครีมหลังสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนั้นนะคะ จะเป็นปราสาทนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปค่ะบรรยากาศดีมากนะคะตรงนี้ สวนตรงนี้ร่มรื่นมากค่ะ นี่จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์นะคะ แถวย่านนี้คือแบบสวยมาก แม้ตึกจะเก่าๆนิดนึง แต่ว่าเขาตกแต่งสวนสวยมากค่ะ และตรงเวิร์กที่เห็นด้านนู้นนะคะ จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะ อืม นี่ฮัลโหล อันนี้นะคะขับรถมาจากสต็อกโฮล์มนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเองเนาะ ไม่ไกลมาก คือแบบถ้าใครมีรถนะคะ มาเป็นแบบ one day trip อะไรอย่างเงี้ย half day trip ก็ได้ พวกร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่
แต่หนูถ่ายรูป
อ๋อ ตอนนี้เป็นวิดีโอนะ
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> ใช่ เก็บบรรยากาศไง